เกิดน้องเฟรมนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ
เล็งหน้าดิ
นี่ถ่ายรูป วันนี้เค้กใหญ่มากนะ
ยิ้มยิ้มเห็นฟัน
ยิ้มสวยเลย เขาห้าม
แล้วก็ต้องร้องเพลง Happy Birthday ได้ไหมอ่ะ
เอาละเอาให้ร้องมา เอาอูมาแล้วเสียงดีมาแล้ว
หนึ่งสอง
จุดเทียน
อ่ะมาจุดให้
เปลี่ยนมุมมั่งเพื่อความไม่เบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้เฮียเฟรมเป่าก่อน
น่ารักเกิน
ไอ้ เนี่ยดูใกล้ๆนะครับ
เอาไหนวะใครวันเกิดใครยกมือขึ้น
อ่ะวันเกิดใครยกมือขึ้นครับ
วันคล้ายวันเกิด
ตรงนี้ก็
ครับ
ไปหน้าเค้ก
อ้าว
อย่าเพิ่งเป่าค่ะ
อาทิตย์
มาใสไม่ใช่
ต้องร้องเพลงกันไหม
แย่เขาเป่า
อ้าวฟองร้องได้ฟองร้องเก่งแล้ว
อ่ะต้องปิดไฟป่ะอ๋อยังไม่ต้องปิด
พี่ดิ พอ
นะฮะ
มืดดี
ปิดให้หมดเดี๋ยวก็พอแล้ว เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วมองไม่เห็นหน้า
เดี๋ยว
โอเค พอละแค่นี้น้อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบนึงว่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ้าวขอให้เฟรม
เริ่มเป่าได้
อธิษฐานกันไหม เอาแหละ
เป็นเด็กดีนะคะ
ครับเอ
ขอให้มีความสุข
โอ้ควันเต็มเลย
อ้าวเปิด
ใครอยากจ้วงจ้วงเลย
เอามีดไหมมีมีด
อ้าว
อาโก อาโกมากินเค้กเลยครับ
เดี๋ยวเอาเอามีดให้
ไม่เดี๋ยวมาทิ้งให้
หนูอยากกินช็อกโกแลต
ไม่จริงหรอกครับ
เอาไว้พรหลานด้วย
มามา
ขอให้มีความสุขนะคะ
โอเค
เป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ดีมาก
เชอรี่กิน
นะฮะช่วงช่วงเร็ว
ได้ได้ไม่เป็นไร
แล้วนะฮะ
ให้ให้
ให้เฮียเฟรมเดี๋ยวนะลูก
พี่เฟรมใจดีนะ
อังนี่มองช็อกโกแลตไปเลยเหรอคะ
ขอหน่อย
แบ่งกันนะ
น้องเฟรมขอหน่อย
เออใจดีมากเลยนะ
ไม่เอานี้
นี่เอาคืนเลยนะฮะ
เดี๋ยวเอาทำได้มาให้ใครถ่ายข้อมูลให้
ขอนิดนึงได้
เอาใครอยากกินจ้วงเลยเค้กนี้ไม่มีตัด
มีแต่คนชอบกินช็อกโกแลตอ่ะ
เอาถ่ายรวมเลยป่ะ
โผหักให้มา
ถ่ายรวมเลยป่ะ อ่ะตกลงจะใช้ช้อนหรือจะใช้มีด
เป็นมีดก็ได้
โอ้ย
ถ่ายรวมถ่ายอ้าว
มาแล้ว ไม่เอาแล้ว เอาไม่เอา เอาเอา
เอามาอ่ะ
ไม่
เอาอัน
จับมือ
เอา
นั้นไหมเอาเม็ด
มา
อังอังพูดอังอัง
แดงๆไหมคะ
ไม่เอา
Happy birthday คะ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาหมา
อ่ะ Happy Birthday แล้วคน
ไม่
ไหว
ของมันของจริง
เสียงดีร้องเพลงสิใครเสียงดีที่สุดยกมือขึ้น
ได้
ด่า
ลูกกินอันนี้ก่อนได้ป่ะลูกมันใหญ่มาก
มันของจริง
เออจะถ่ายรวมตรงไหนจะได้
อาจารย์ได้ไหม
ถ่ายรวม
ตั้ง กล้องถูก
ถ่ายรวมตรงไหนดี